ครับคุณผู้ชมหลังนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ผมยืนอยู่หมู่บ้านอมรทรัพย์ครับ หลังนี้เลยเป็นบ้าน2ชั้นนะ ก็เราทำการรีโนเวทให้ใหม่สวยๆตามนี้เลย เข้ามาห้องโถงกว้างๆแบบนี้ แล้วก็หน้าต่างก็เป็นอลูมิเนียมเนี่ยฮะเราเปลี่ยนให้ใหม่ เปลี่ยนกระจกหน้าต่างเป็นอลูมิเนียมให้ทั้งหมดเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งตามนี้ 14 แยก 7 นะครับ เข้ามาประมาณ 280 เมตรเท่านั้นเองครับ ข้างนอกด้านข้างยังเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาป่าข้าวเขียวๆอยู่เลยนะ แถมให้ตามนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดภายในตัวบ้านทั้งหมดเลยครับ ภายนอกภายในจะสวยและน่าอยู่แค่ไหนเดี๋ยวไปดูเลยครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ P.ปิ๊กบ้านและที่ดินนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้านอมรทรัพย์นะครับ บ้านหลังที่อยู่ด้านหลังผมครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน 2 ชั้นเนื้อที่ 21 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ บ้านหลังนี้เราทำการรีโนเวทให้ใหม่สวยๆเลย หลังนี้เราทำการเปลี่ยนกระจกอลูมิเนียมให้ทั้งหลังเลยครับ แล้วก็ด้านบนด้านล่างเราปูกระเบื้องแกรนิโต้ให้สวยๆเลย หลังนี้จะสวยและน่าอยู่แค่ไหน เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในเลยครับ ตามมาเลยครับ ครับคุณผู้ชมก่อนที่ผมจะพาไปชมภายในตัวบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมบรรยากาศโดยรอบๆบ้านก่อนเลยครับ ที่เห็นอยู่ด้านโน้นครับคุณผู้ชมก็จะเป็นในส่วนของซอยอมรทรัพย์ 14 นะ เข้ามาประมาณ 280 เมตรครับ ก็จะเข้ามาถึงแยก 7 นะ ก็คือแยกนี้เลยนะครับ บ้านของเราหลังนี้จะอยู่หลังที่3หลังที่ 4 นะครับ นี่เลยนะครับ ก็ด้านในเข้าไปก็สุดแล้วนะครับโซนด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนาป่าข้าวนะคุณผู้ชมบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะ ถือว่า น่าสนใจอีกหลังหนึ่งนะ อยู่โซนหนองจอกครับคุณผู้ชมใกล้สี่แยกขนส่งพื้นที่ 4 ครับ แล้วก็ใกล้ตลาดขนส่งพื้นที่ 4เข้ามา ถือว่า เป็นอีกหนึ่งหลังเลยนะที่น่าสนใจครับ ถ้าท่านใดมองหาบ้านโซนนี้นะครับ หลังนี้ราคาเดี๋ยวผมจะแจ้งไว้ ท้ายคลิปนะครับ แล้วก็รายละเอียดของราคาทั้งหมดเนี่ยผมจะแจ้งไว้ท้ายคลิป แล้วก็ แจ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะ ด้านหน้าครับเราก็ยกสูงขึ้นมาจากพื้นพอสมควรครับคุณผู้ชมเนี่ยครับถือว่าโอเคนะ บ้านหลังนี้เขาเป็นบ้านสองชั้นครับ จะเหมือนสไตล์บ้านเดี่ยวหรือเปล่า ก็เป็นบ้านทรงอิสระครับ แต่ว่าก็เหมือนบ้านเดี่ยวนะครับ เพราะว่ากำแพงไม่ได้ติดกันนะ ทั้งสองฝั่งแยกออกมา แล้วก็ต่อเติมหลังคาด้านหน้าให้เต็มแนวเลย ก็ถือว่า น่ารักเลยครับ ด้านข้างก็ตีระแนงให้ เดี๋ยวผมพามาชมภายในตัวบ้านเลยคุณผู้ชม เนี่ยครับด้านหน้านะ ตรงนี้ก็ทางที่เข้ามาประมาณ นิดเดียวนะ ถือว่าสะดวกอยู่ แต่ที่ผมเห็นนะ หลังนี้เนี่ยก็คือได้บรรยากาศจริงๆลมเย็นแล้วก็ได้บรรยากาศที่เงียบนะ เป็นส่วนตัวมากๆเลย ก็จะมีพื้นที่ทั้งสองฝั่งนะคุณผู้ชม พื้นที่เดินรอบบ้านทั้งสองฝั่งเลยเนี่ยครับ เนี่ยครับด้านข้างของตัวบ้านก็จะมีพื้นที่น้อยนึงเนาะก็ถือว่าพอเดินได้ครับประมาณช่วงโซนนี้นะครับเข้าไปด้านในก็ปรับเปลี่ยนเอาแล้วก็ตีระแนงด้านข้างระแนงลายก้างปลานะออกโทนสีเขียวๆนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาเดินไปด้านหน้าก่อน พาเดินไปด้านหลังก่อนนะครับด้านในก็เดินได้ประมาณนี้นะเนี่ยครับก็จะเห็นทรงบ้านประมาณนี้ครับ นะครับ ทรงบ้านจะเป็นแนวตรงขึ้นแบบนี้ครับคุณผู้ชม ก็กำแพงบ้านไม่ติดกันนะครับก็ถือว่าได้ความเป็นส่วนตัวเลยนะด้านข้างก็จะเป็นแบบทึบนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูภายในดีกว่าจะได้เห็นภาพเนี่ยครับแล้วเขาตีระแนงให้สุดแนวนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรด้านบนทรงตัวบ้านก็จะเป็นแนวแบบนี้ครับแนวตรง เนี่ยครับเดี๋ยวผมให้มองดูออกไปด้านนอกประมาณนี้นะเขาตีระแนงให้ทาสีออกสีโทนเขียวๆเขียวอ่อนๆนะเหมือนสีใบตองนะครับแต่เป็นแบบอ่อนๆสีอ่อนๆแล้วก็ด้านบนเนี่ยเขาทำเป็นหลังคาให้แบบนี้ครับคุณผู้ชม เป็นหลังคาจั่วระแนงซ้อนร่องให้แบบนี้ทั้งสองฝั่งนะเขาทำให้แบบนี้ประตูบานสไลด์ด้านในจอดรถได้1คันครับ แต่ว่าถ้าเกิดรถเก๋งคันน้อยๆก็ทางโน้นฝั่งนี้ก็น่าจะเบียดเข้าได้อยู่แต่ว่าจอดคันเดียวกำลังดีนะครับในบ้านนะฮะแต่ว่าก็มีพื้นที่ตรงนี้ให้เพิ่มประตูบานสไลด์แล้วก็ปั๊มน้ำแท้งน้ำเรามีให้ครบเลยนะครับตรงนี้พร้อมใช้งานด้านข้างตรงนี้เราก็เป็นระแนงลายก้างปลาให้แบบนี้เพิ่มความสวยงามแล้วก็ให้ความเป็นส่วนตัวด้านข้างตรงนี้ครับเราก็เดินเชื่อมได้นะเนี่ยครับเห็นไหมตรงนี้เดี๋ยวทรงอีกด้านข้างนี้เห็นที่เห็นประตูด้านในครับคุณผู้ชมตรงนั้นก็จะเป็นประตูที่เราเชื่อมออกจากครัวนะครัวสามารถเดินเชื่อมได้นะครับนี่คือด้านบนของตัวบ้านทรงบ้านโซนนี้จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็ถือว่า เหมาะเลยนะ ราคาไม่แพงหลังนี้นะครับเนื้อที่ 21 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับนี่คือในส่วนของโซนหน้าบ้านจะเป็นลักษณะนี้นะครับทรงเดิมของเขาจะเป็นโซน ทรงนี้เลยนะบ้านในอมรทรัพย์เนี่ยจะมีรูปแบบที่เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวบ้านแฝดชั้นเดียวแล้วก็เป็นบ้าน2ชั้นแบบนี้นะครับโอเค หลังนี้เรารีโนเวทใหม่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องนะครับเรา ปูเป็นแกรนิโต้ทั้งข้างบนข้างล่างรวมถึงบานหน้าต่างทั้งหมดเลยเราใส่เป็นอลูมิเนียมให้ทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจครับเดี๋ยวพามาชมภายในเลยครับคุณผู้ชม ด้านนอกก่อนประตูนะฮะประตูเป็นบานสไลด์สไลด์ได้สองฝั่งนะประมาณนี้แล้วก็ จะมีไฟให้ด้านหน้าของตัวบ้านประมาณนี้เลยนะครับถัดมาไปดูด้านในกันเลยครับด้านในก็นี่เข้ามาก็จะเห็นเป็นพื้นกระเบื้องแกรนิโต้ลายนี้เลยนะครับแล้วก็ชุดโซฟาที่เราแถมให้จะเป็นชุดโซฟาชุดนี้เลยครับคุณผู้ชม ได้แบบนี้เลยพร้อมโต๊ะกลางแล้วก็พรมด้านล่างให้ด้วยก็น่ารักนะพูดถึงนะหลังนี้ก็ประมาณนี้เลยครับแล้วก็ในส่วนของด้านข้างชุดโคมไฟนี้เราก็ให้ด้วยนะแล้วก็ด้านบนเป็นฝ้าหลุมไฟซ่อนแล้วก็จะมีโคมไฟ LED ให้แบบนี้เลยครับฝั่งด้านขวามือบ้างครับก็จะเป็นชั้นทีวี built-in เป็นระแนงเซาะร่องแบบสวยๆแบบนี้เลยนะ built-in ให้แล้วก็ชั้นทีวีให้แบบนี้เลยครับถือว่าสวยนะคุณผู้ชมเหมาะเลยนะนี่ครับก็น่ารักอีกแบบนึงจริงๆเขามีไฟให้ด้วยแหละแต่ว่าเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมลืมเสียบไฟนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเสียบไฟให้คุณผู้ชมเห็นก่อนจะได้เห็นความสวยงามของตัว ไฟของชั้นนี้เลยนะ นี่ไงเป็นไงเห็นไหมฮะเดี๋ยวผมให้ดูมุมกว้างอีกทีหนึ่งครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ลืมเสียบปลั๊กนี่ไงเห็นไหมครับอู้สวยงามเลยนะก็ได้บรรยากาศหรูๆหราๆสบายตาอีกแบบหนึ่งนะชั้นทีวีนะครับสวยงามตามท้องเรื่องแล้วก็ด้านบนจริงๆโถงก็กว้างอยู่ครับก็จะได้ในเรื่องของความสบายตาเวลานั่งดูทีวีก็จะไม่ใกล้เกินไปนะตรงนี้ถัดมาก็จะเป็นโซนนี่เลยนะครับโต๊ะทานข้าวแบบนี้เลยนะครับให้1ชุดเก้าอี้4ตัวแบบนี้เลยแล้วก็โคมไฟให้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่คือในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะคุณผู้ชมนะได้แบบนี้เลยครับพร้อมกับโต๊ะทานข้าว1ชุดเก้าอี้4ตัวแบบนี้หน้าต่างเปิดรับลมได้ช่องนี้ก็เปิดรับลมจากด้านนอกได้แล้วก็ที่เรานั่งเมื่อสักครู่นี้ตรงนั้นก็สามารถเปิดได้ด้วยนะข้างนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเพิ่ม เขาเรียกว่าให้ลมอากาศถ่ายเทได้สบายๆเลยนี่คือในมุมมองนะคุณผู้ชมตามนี้เลยถัดมาจะเป็นในส่วนของพื้นที่ครัวด้านหลังที่เราต่อเติมให้ส่วนตรงนี้จะเป็นทางขึ้นไปสู่ชั้น2นะครับครัวจะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยประตูเข้าตรงนี้นะเราต่อเติมเพิ่มใหม่ลงเข็มให้เรียบร้อยนะครับลายกระเบื้องก็ประมาณนี้ครับแล้วก็ตัวเคาน์เตอร์เนี่ยเราจะเป็นแนวตรงนะประมาณนี้แล้วก็บาร์ซิงก์ก็ใส่ให้ครบ พร้อมเลยตรงนี้จะไม่มีเตาแก๊สให้นะครับก็จะมีซิงก์ตรงนี้ให้ล้างจาน กระเบื้องปูสุดชนฝ้าด้านบนฝ้าระแนงเป็นระแนงซ้อนร่องให้แบบนี้โทนออกสีใบตองนะคุณผู้ชม สวยๆเลย ตรงนี้แล้วก็ประตูนี้ครับก็จะเปิดเชื่อมออกเดินด้านข้างนั่นเองนะครับของตัวบ้านที่ผมพาเดินมาเมื่อสักครู่นี้นู่นเลยฮะเห็นไหมครับตรงนี้ก็สะดวกอยู่เวลาเดินเข้าครัวก็ไม่ต้องผ่านหน้าบ้านครับถืออาหารกับข้าวหรือเป็นของสดเดินเข้ามาที่ครัวตรงนี้ได้เลยนะสะดวกเลยแล้วก็ตรงนี้ก็ถือว่ากว้างอยู่ครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะตรงนี้แยกไปห้องน้ำนะแล้วก็เพิ่มโซนซักล้างให้ในโซนซ้ายมือมุมนี้มีท่อน้ำดีท่อน้ำทิ้งแล้วก็ปลั๊กไว้ให้ตรงนี้ก็เหมาะเลยครับส่วนด้านนี้ก็อาจจะใส่เป็นตู้เย็นได้ครับคุณผู้ชมมีเว้นเว้าตรงนี้ให้อยู่ แล้วก็ห้องน้ำที่อยู่ด้านล่างนะห้องน้ำอาจจะมืดไปนิดนึงครับคุณผู้ชมตรงนี้ไฟเรา หลอดเสียนะก็เดี๋ยวปรับเปลี่ยนให้ครับด้านในก็ปูกระเบื้องสุดจนฝ้าด้านบนให้นู่นเลยนะครับสวยงามตามท้องเรื่องเลยแล้วก็ห้องน้ำกว้างอยู่เจาะเป็นชั้นให้แบบนี้อาบน้ำได้ด้วยเนาะตรงนี้สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ต่างๆให้ครบเลยนี่คือห้องน้ำที่1ที่อยู่ชั้นล่างครับก็ถือว่าโอเคนะครับถัดมาเดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านบนเลยเดี๋ยวผมให้ดูครัวอีกทีหนึ่งครับครัวทรงจะประมาณนี้นะคุณผู้ชมตรงนี้ก็อาจจะใส่เตาแก๊สด้านล่างตรงนี้นะเพิ่มเติมได้อยู่นะครับเนี่ยครับครัวก็จะประมาณทรงนี้ ถือว่าเหมาะเลย หมู่บ้านอมรทรัพย์ครับคุณผู้ชมอยู่ถนนอยู่วิทยาซอย16ครับเข้ามาประมาณ1กิโลนะแล้วก็ จากต้นซอย14เข้ามาประมาณ280 เมตรก็จะถึงกับบ้านหลังนี้ครับเดินทางสะดวกอยู่สามารถเลี้ยวตัดเชื่อมออกไปถนนสุวินทวงศ์ขนส่งพื้นที่4ได้เลยแล้วก็ตัดเข้าตลาดหนองจอกก็ได้นะครับวิ่งง่ายเชื่อมได้หลายทางแล้วก็ร้านสะดวกซื้อด้านหน้าก็มีให้ครบเลยแล้วก็ในอมรทรัพย์ก็จะมีตลาดนะมีตลาดสดเช้าเย็นทุกศุกร์เสาร์อะไรเขามีตลาด เยอะเลยนะครับแล้วก็มีเซเว่นมีต่างอาหารการกินไม่ต้องห่วงครับเยอะมากมายเลยนี่คือโถงบันไดครับคุณผู้ชมก็จะมีโคมไฟให้แบบนี้นะครับตามมาครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านบนเพิ่มเติมเลยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลังนี้ที่น่ารักเลยนะหลังนี้นะครับเนี่ยด้านบนก็ปูแกรนิโต้ให้นะครับตรงนี้ใส่ขอบคิ้วโครเมียมให้สีเงิน ห้องนอนที่เป็นห้องนอนด้านหน้านะครับก็ถือว่าครบในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งนะเดี๋ยวผมพาไปชมตามมาครับนี่ห้องนอนที่อยู่ด้านหน้านะแถมชุดเฟอร์นิเจอร์ให้ตามนี้เลยครับคุณผู้ชมนี่เลยนะได้เตียงนอนห้องก็กว้างอยู่นะนี่ครับ ลายกระเบื้องเขาสวยๆแบบดูแล้วสบายตามากๆสะอาดตามากๆเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับแสงนิดนึงนะครับ ก็นี่เลยห้องนี้ก็จะสามารถเปิดรับลมได้นะคุณผู้ชม นี่ครับสามารถมองวิวออกไปด้านนอกได้แบบนี้เลยนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเนี่ยครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนบ้าน2ชั้นนะ นี่ครับซอยนี้จะจัดทั้งซอยเลยดูเห็นไหมครับด้านเวิร์กโน้นครับคุณผู้ชมก็จะเป็นทุ่งนา ล้อมด้วยทุ่งนาจริงๆนะโซนนี้นะก็จะได้บรรยากาศลมเย็นๆตอนนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะก็จะได้บรรยากาศลมเย็นจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชม บ้านหลังนี้หันหน้าทิศใต้นะตรงนี้นะครับหน้าต่างบานนี้ก็เปิดรับลมได้สองฝั่งเลยนะเตียงนอนแล้วก็แถมชุดเฟอร์ให้เข้าเซ็ตชุดใหม่เลยนะนี่โต๊ะตู้เตียงให้ตามนี้เลยครับได้ครบแบบนี้ห้องนี้ เข้าอยู่ได้เลยครับถือว่าเหมาะเลยครับคุณผู้ชมก็ท่านใดสนใจก็สามารถทักเข้ามานัดชมบ้านก่อนได้ครับอยู่แถวหนองจอกนี้เองครับสะดวกสบายมากๆเลย โอเคนะครับสำหรับห้องนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมอีกหนึ่งห้องครับอยู่ใกล้กันเลย นี่ครับห้องนี้ก็ไม่ใหญ่มากครับเป็นห้องน้อยๆก็เหมาะเลยนะครับเล็กๆกระทัดรัดใส่เตียง 3-4 ฟุตได้อยู่นะครับแล้วก็จะมีกระจกเปิดระบายลมทั้งสองฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูมุมนี้นะครับนี่ฮะกำแพงติดผนังบ้านเพื่อนบ้านก็จะประมาณนี้นะครับก็เป็นส่วนตัวดีแหละเนาะเพราะว่าเนี่ยครับไม่เจอใครเลยด้านข้างเฮ้ยจะลมเย็นนะนี่ครับแล้วก็มองออกไปด้านนอกนู่นครับประมาณนี้ โอเคเลยนะสำหรับบ้านหลังนี้นะ ก็เป็นส่วนตัวดีแหละครับคุณผู้ชมแล้วก็ได้ในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆที่ให้ครบเลย เนาะหลังนี้แล้วก็ห้องน้ำด้านบนครับคุณผู้ชม ตรงนี้เลยนะใกล้กัน ห้องน้ำถือว่า ทำให้ใหม่เหมือนกัน แล้วก็ปูกระเบื้องให้สุดชนฝ้านะครับ นี่ครับแล้วก็ช่อง service เขาจะอยู่ด้านบนนี้นะนะครับนี่ครับ กระจกก็มีให้ครบตามนี้เลยเหมาะเลยนะครับเนี่ยอ่างล้างหน้าอ่างล้างมือสุขภัณฑ์นะครับอาบน้ำได้ด้วยด้านบนโอเคเลยนะครับ ก็สำหรับบ้านหลังนี้ครับหมู่บ้านอมรทรัพย์นะถ้าท่านใดสนใจก็สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้เลย ขนาดเนื้อที่ 21 ตารางวา3 2ห้องนอน 2 ห้องน้ำ1ห้องครัว แล้วก็ 1 ที่จอดรถครับ หากสนใจก็สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมกับบ้านหลังนี้ครับ ที่ผมได้พาชมทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งข้างบนข้างล่างทุกห้องรวมถึงบรรยากาศโดยรอบๆบ้านเลยนะครับ บ้านหลังนี้ครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่น่าสนใจมากๆเลยครับคุณผู้ชม เราทำการรีโนเวทตกแต่งอุปกรณ์ตกแต่งก็ให้ครบตามคลิปวิดีโอที่ผมได้พาชมไปเลยนะครับ หากสนใจจะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ สามารถนัดเข้ามาชมบ้านได้โทรหาผมได้เลยครับ P.ปิ๊กบ้านและที่ดิน 082-039-4495 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไปด้วยนะครับ ผมมีบ้านหลังใหม่ที่รีโนเวทเสร็จแล้วพร้อมเข้าอยู่ ผมรีวิวให้คุณผู้ชมชมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ